สวัสดีครับนี่คือรายการ OGC TV นะครับวันนี้ก็วันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับพรุ่งนี้ก็วัน 14 กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับ วันนี้เอ้ยไม่ใช่ดิพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดผมนะครับวันนี้ก็ขอมา ร้องเพลงซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์นะครับเพลงชื่อว่า หยุดต่อเลยได้ไหม นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ผมก็จะอัดอีกทีนะครับลง ไม่ก็ลงพรุ่งนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็ลงพรุ่งนี้เหมือนกัน ไม่รู้ก็จะลงพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ลงพรุ่งนี้น่าจะนะครับแล้วก็จะมาร้องเพลงกันเลยนะครับ ให้ทายเพลงนี้เพลงอะไร ผมไม่รู้ชัวร์ไหมอ๋อ ซ้ำ ยูเจอ เพลงต่อไป คำยินดีครับก็จะอัดแค่ไม่หนึ่งก็สองเพลงนั่นแหละครับ อยู่ต่อเลยได้ไหม น้องใจที่หนึ่งให้เด้อเย่เย่ เย่ มองไปก็มีแต่ฝนโปรสูใครในหัวใจแต่ความรักมันเบาท้องฟ้ามีมองไม่เห็นดาวหรือดาวไม่เหลือใจ เราหวานซ้ำ อยู่เรื่อยในเธอฟ้าดี รู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่เรื่อยเธอนานๆแต่ก็พอใจที่หวานหวานแต่เธอ อยากรู้กับเธอตอบไปเบอกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม เพื่อเธอปลูกไปไปไป เธอของหัวใจ หมดแล้วตอนนี้ฟังหมดแล้ว คำว่ารัก เวลาเมฆบนฟ้าคงดีโอ้รู้ดีฉันรู้ว่าไม่มีบนฟ้าใกล้เธอฉันอยู่บนเธอ พอคืนนี้ฉันมีอะไรกับเธอทุย โอ้ชนะด้วยโอ้โหได้ที่สามที่สี่ได้ที่สองเลยวันนี้ เธอคงป่าแปร อย่าพูดดีให้เธอฝันดีดีคงหมดเวลาของฉัน แล้วมันก็มีคนลิงก์มาข้างล่างมันกวนอ๋อรู้ใครไม่รู้กวนครับถ้าเป็นผมก็กด555แล้วก็ชื่อผมด้วยนะครับ OGC อะไรแล้วก็วินซ่า ได้เพียงสายตา อยู่ตรงเลยได้ไหม ไม่ได้ ชื่อผมก็ชื่อวินซ่าไซเบอร์ล็อกนะเอ้ยไม่ใช่ วินซ่า OGC นะเดือดรัก มีฝนบนฟ้าคงรู้ดี ฉันให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ โอ้อีโอโอ เอโอโอ โอเอเอเอ โอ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  โอโอ โอดีสามดีสี่โอ้เดี๋ยว ตึ๊ดตึ๊ด ฮ่าใครครับ ผมเหรอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพียบว่าดูฉันไป ฉันงั้นหัวใจนะเธอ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 ตอนนี้มาอยู่ได้ไหมรักเธอมารักเธอโอ้โห what's up bro ฟ้าคงไม่ดีดีไม่ดี โอ้ไม่ตกรอบโอ้ ไม่ไกลเธอไกลไกลเธอหน่อยนะ ไม่อยู่รอลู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  ไม่อยากอยู่อ่ะขี้เกียจไปใจมันไปหมดแล้วอ่ะ มีแต่ตังอ่ะโอ้ my god มีคำว่ารักต้องมีคำว่าคิดถึงทุย บนฟ้าคงไม่ดี อยู่ใกล้เธอเหม็นเอาไม่อาบน้ำทั้งวัน ไม่อยากอยู่อ่ะไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ใกล้เธอ คืนนี้ฉันไม่เบื่อ ไม่อยากอยู่ กับเธอเหม็นว่ะเหม็นดากไม่อาบน้ำ นี่ ดีสี่โอ้โหล็อกล็อก ต้องหน่อย นี่ก็ต่อยเพลงนะเพลงนี้เอาดีๆนะครับไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า ก็มั่วๆไป ก็ไม่รู้ว่าเพลงนี้จะดีหรือเปล่านะครับก็ ช่างหำมัน เชื่อเด้อ ตื้อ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 โอ้ยครับยินดีนะมันต้องเสียงดีหน่อย เสียงไม่ดีอะ แต่เพราะทุย OGC โหดครับวันนี้เราอัดอยู่ พรุ่งนี้วันเกิดผม ดีมากเลยด้วย ฉันมายินดีกับความรักที่สดใส ยินดีที่เธอได้พอเจอ คนที่ดีคนที่ห่วงคู่รักของเธอ เฮ้ยน้ำด้วยอู้กลับมากว่าฉัน ฉันหวังจะยินที่ตรงอยู่นั้นข้างๆเธอ ได้เดินร่วมทางกับเหมือนเดิม แต่ก่อนรู้น่าเสียใจเหมือนวันสายเกินไม่มีแล้วที่เคยรักกัน วันในวันนี้ มีเพียงถ้อยคำสุดท้ายลาก่อนรักที่เคยไม่งดงาม ไม่โกรธคือกับโอ้โหคำยินดี และคำอวยพรจากฉันได้เธอให้เธอ ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้าจากกันหมดทุกอย่างขอให้เธอรักเขาและเธอไม่รู้ที่จืดจาง ความเก่งงามไม่มีความทุกข์ใด ขอให้ความรักดีเท่าฝัน ไม่มีเปลี่ยนพันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้นได้คู่เคียงกับตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธออยู่ผู้เดิมเหมือนเดิม โทษทีผิด โอ้ตกรอบอ่ะโอ้ไม่ดีเลยอ่ะ ซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้มที่หายไป ไม่มีใครรู้ความเป็นจริง ว่าฉัน พื้นเก็บเรื่องความรู้สึกทุกสิ่ง หมดโลใจปวดร้าว โอ้เต้นตุบตุบ ตุบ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  ตัวไม้1170ทำไมครับงงอะไร ไก่เกียนตัวไปฮ่าไก่เกียนโอ้ โอ้โอ้ W เออออและปออ่าง ให้เขาคอยรักคอยดูแล คอยอยู่เคียงข้างแบบที่ฉันเองไม่เคยทำให้เธอ ขอให้ความรักที่ถูก ที่ฝันขอไม่มีเปลี่ยนพันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้นได้เคียงคู่กับตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธออยู่เคียงข้างเหมือนเดิมเอ้ยผิดเดิม ที่เราเบื่อแล้วอะ เพลงนี้ก็เบื่อกันครับ ขอให้เธอนั้นได้เคียงคู่เคียงกับตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม โอ้ นี่ก็จบแล้วก็จบเลยนะครับ จบแล้วเอา โอ้ไม่หรอ เที่ยวกากจังเบย กากจังเบยครับ วันนี้เราก็จะมา ถุย วันนี้เราก็หมดเวลาไปแล้วแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ